สี่ราศีจัดเต็มปีมะโรง การเงินมั่นคง การงานผ่านฉลุย ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ สี่ราศีปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ราศีที่ขึ้นแท่นอันดับคนดวงดี ได้แก่ ราศีเมษ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบห้า พฤษภาคม ชาวราศีเมษมีชื่อเสียงโดดเด่นที่สุด จะมีชื่อเสียงโด่งดังในวงการแน่นอน เป็นปีแห่งความประสบความสำเร็จ จะได้โยกย้ายไปอยู่ในตำแหน่งที่สำคัญ มีชื่อเสียงโด่งดัง มีคนสนับสนุนตลอดทั้งปี หรือเป็นผู้ใหญ่ที่มีความยุติธรรมในเรื่องของการงาน ได้รับผิดชอบตำแหน่งสำคัญ โดยเฉพาะข้าราชการชั้นผู้ใหญ่จะได้ตำแหน่งสูงขึ้นไปอีก โดยมีบริวารคอยสนับสนุน และผู้ใหญ่บางท่าน ดวงการเงิน ใจบุญและชอบช่วยเหลือทุกคน งานบุญที่ไหนไปหมด ถึงติดงานก็จะช่วยเหลือในเรื่องของเงิน จึงเป็นที่รักของคนทุกวงการ มีเงินเข้ามาอยู่เสมอ รวมถึงมีโชครางวัลใหญ่ในเดือนกุมภาพันธ์ เกี่ยวข้องกับบ้านเลขที่ให้โชค และเดือนอื่นๆอีก เรียกว่าตลอดทั้งปี ราศีกุมผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบห้า มีนาคม ชาวราศีกุมสำหรับคนที่อยากเปลี่ยนงานจะเริ่มตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ขึ้นไป เพราะถือว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการตัดสินใจ แต่ทำสิ่งใดก็จะมีคนคอยช่วยเหลือให้ผ่านในให้ผ่านในเรื่องของการงานอยู่เสมอ บางคนเลือกไปไกลถึงต่างประเทศ โดยเฉพาะเดือนเมษายนไปจนถึงเดือนมิถุนายน ดวงการเงินมีเงินใช้ตลอดทั้งปี แถมยังเป็นคนใจบุญมากช่วยเหลือผู้คน งานบุญงานกุศลวิ่งเข้าหาอยู่เสมอ และไม่เคยที่จะปฏิเสธใครๆ อย่างน้อยเบาสุดก็ขอให้ช่วยด้วยแรงกาย ซื้อทุกสิ่งทุกอย่างแต่ก็มีโชค ดวงดีส่วนใหญ่มาจากบ้านเลขที่ให้โชค ราศีกันผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบแปด กันยายน ถึง สิบเจ็ด ตุลาคม คนที่เปิดกิจการการงานส่วนตัวจะมีลูกค้าเยอะ เพราะรู้จักปรับเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงร้านสถานที่ให้สวยงามตามเทศกาล บางคนได้เดินทางไกลถึงต่างประเทศ เรียกว่าจะอยู่ที่ไหนก็ปรับตัวเข้ากับผู้คนได้ดี มีนิสัยรักความสุขและรู้จักแบ่งปันสิ่งที่มีให้กับทุกคน จึงเชื่อมประสานงานและเป็นผู้ติดต่อที่ดี จึงมีคนเข้ามาตลอดทั้งปี เพราะรู้จักหลายกลุ่มเป็นแบบปากต่อปาก ยังไงก็มีชื่อเสียงและมีคนพูดถึงอยู่เสมอ ดวงการเงินเป็นคนใช้เงินเก่งและมีความสนิทสนมกับคนง่าย ใจกว้าง ใจใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือส่วนรวม ทำให้ทุกคนมีความสุขได้อยู่ตลอด มีโชคทางด้านการค้าหรือซื้อขายแลกเปลี่ยน ที่ต้องการสมหวังเน้นเป็นพิเศษคือเดือนมีนาคม และสำหรับคนที่ชอบเสี่ยงโชคมีดวงตลอดทั้งปี เลขที่เกี่ยวข้องเลขทะเบียนรถ ราศีตุลผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบแปด ตุลาคมถึง สิบสี่ พฤศจิกายน มีความสามารถมาก มีความขยันมาก และรอบคอบที่สุด จึงมีความโดดเด่นในเรื่องของการงาน การใช้ปัญญาแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี และการเรียนรู้อะไรเพิ่มเติม จึงเป็นปีส่งเสริมในเรื่องของยศถาบรรดาศักดิ์ และตำแหน่งหน้าที่การงานของแต่ละคนตั้งแต่ต้นปี ก็มักจะมีคนพูดถึงหรือทาบทามให้ไปทำหน้าที่สำคัญ บางคนเปิดกิจการเป็นของตัวเองต้องบอกว่าเป็นปีที่ร่ำรวย และมีงานใหญ่เข้ามามาก เป็นที่ไว้เนื้อเชื่อใจของคนในหมู่มาก ทำธุรกิจอะไร ทำงานอะไรก็จะเป็นผู้นำ หรือเบอร์หนึ่งในกิจการการงานนั้นๆได้ดีเลย ดวงการเงินมีเงินเข้ามาตลอดและการหมุนเวียน แลกเปลี่ยนสินค้าซื้อขายมีกำไรมากมาย ตั้งแต่ต้นปีไปจนถึงปลายปีกันเลย คนที่หยิบจับหุ้นก็จะยังขึ้น ดวงดีมากมีโชคลาภกับสามตัวท้ายเลขบัตรประชาชนให้โชค รวมถึงการเดินทางไปที่ไหนไกลๆซื้อลอตเตอรี่เอาไว้บ้าง ตามสถานที่ตลาดหรือปั๊มน้ำมัน จะนำรางวัลใหญ่มาให้ ดวงดีเป็นพิเศษตั้งแต่เดือนมกราคม มีนาคม มิถุนายน พฤศจิกายน และธันวาคม หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ